ปกติข้างนี้มันจะตกกว่าข้างนี้อยู่แล้วอะ
ใช่ไหมคะแต่
แต่ว่าพอทำปุ๊บข้างนี้ดู
ลิฟขึ้นเลยเนาะ
ขึ้นไปเลย
หลังทำทันทีปุ๊บอันนี้จะสังเกตว่าหางตาเนี้ยก็จะชี้ขึ้นเทียบกับข้างนี้เห็นไหมคะมันจะดูเฉียวๆขึ้นแล้วก็เดี๋ยวโบท็อกซ์ด้วยร่วมกันเนี่ยอย่างที่พี่หมอบอกมันก็จะปรับรูปหน้าได้ทั้งหน้าแล้วก็จะยกคิ้วยกหนังตายกหางตาปรับรูปตาได้ด้วย
ปกติข้างนี้มันจะตกกว่าข้างนี้อยู่แล้วอะ
ใช่ไหมคะแต่
แต่ว่าพอทำปุ๊บข้างนี้ดู
ลิฟขึ้นเลยเนาะแล้วก็หลังทำที่1เดือน2เดือน3เดือนหลังจากที่ผิวเราสร้างคอลลาเจนขึ้นมาเองแล้วเนี่ยมันก็จะฟูขึ้นกว่าตอนแรกนะคะ
ขึ้นไปเลย ก็หลังจากทำไปแล้ว 2 สัปดาห์นะคะ ที่เห็นผลชัดเลยก็คือโบท็อกริ้วรอยค่ะริ้วรอยหายไปยิ้มสุดๆ หรือว่าเตอร์คิ้วขึ้นก็ไม่เห็นริ้วรอยแล้วค่ะ ส่วนในเรื่องของ Ultra Focus นะคะ ผ่านไปแค่ 2 สัปดาห์แต่รู้สึกว่าใบหน้ายกกระชับมากขึ้นค่ะ